ณ โรงหนังแห่งหนึ่ง โอ้ นาย ฉันดีใจไม่ไหวแล้วที่จะไปดูหนังไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ฮันติ้ง ตอนนี้เรารีบไปเอาตั๋วก่อนที่หนังจะเริ่มกันดีกว่า โอ้โห ที่นี่มันสกปรกมากเลยนะเพื่อน ฉันคิดว่าเราต้องหาทางไปไปเอา เออไปที่ไปที่พนักงานนะคะ โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Escape the Cinema Obby นั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะ เรามาเที่ยวในโรงหนังนั่นเอง เย้ เอ่อ ถ้างั้นเราเราไปที่เอ่อพนักงานก่อนนะคะ เพื่อไปเอาตั๋วนะคะ โอเค กระโดดไป เออโอเค เออยากอยู่นะปึ๊บ เราต้องไปเอาตั๋วให้ได้ เราอยากดูหนังเร็วๆก่อนหนังจะมา โอเค checkpoint มันเอา checkpoint ไม่ได้หวัดดี มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ขอตั๋วสองอันขอรับ ครับครับผู้ผิดอ้าว นี่ไปเลย อันนี้ อันนี้ตั๋ว เออหนังของคุณจะเริ่มในอีกสามนาทีนะ ดีเลย เราต้องหาทางไปไปที่ เอ่อโรงหนังหน้าโรงหนังให้ได้ หวังว่าเราจะไม่สายนะ ได้เลยสตีฟโอ้เพื่อน โอ้โห ทำไมมันสกปรกอย่างนี้เนี่ย checkpoint อันนี้แว่นตา แว่นตา แว่นตาดูหนัง ดูหนัง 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 สตีฟ เออป๊อปคอร์นหืมป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น โอเค ตั๋วของเราบอกว่าเรานั่งตกกันตรงนั้น หนังจะเริ่มในอีกสิบวิเหรอ รีบๆเร็ว เออเออเออเดี๋ยวนะสิบวิสิบวิสิบวิ โอเค เริ่มแล้วเฮ้ยณเกาะแห่งหนึ่ง เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงอะไรด้วยแหละ เฮ้ย นั่นมันภูเขาไฟนี่นา เดินไปดูใกล้ๆหน่อยดีกว่า โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย นั่นอะไรอะ สมบัติเหรอ เสียงอะไรน่ะ ไดโนเสาร์ช่วยด้วย เออ เออเออ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เออ พวกเราถูกพวกเราถูกกินจากไดโนเสาร์แต่พวกเราก็ยังรอดชีวิต นี่เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เออใช่พวกเรากำลังจะตายที่นี่แน่ๆเลย เดี๋ยวสิใจเย็นๆก่อนสตีฟเราเราอาจต้องหาทางออกให้ได้เลยนะเราต้องหาทางออกให้ได้ โอ้โหตอนนี้คือเรื่องราวก็คือ คำถามคือไดโนเสาร์ออกมาจากจอได้ไงฮะ ออกมาได้ไงอ่ะ เป็นไปได้ไงเหมือนกับที่สตีฟบอกเลยเป็นไปได้ไง checkpoint เออ ตอนนี้เราผ่านหัวใจของไดโนเสาร์มาแล้วหัวใจมันเป็นแบบนี้ โอเคโอ้โห โอ้ my god โอ้ ไดโนเสาร์กินอะไรกินมนุษย์ โอ้ โอ้โหตอนนี้เราอยู่ใน เราอยู่ในทวาร ของ ไดโนเสาร์แล้วนะฮะ เฮ้ยสวัสดีคนแปลกหน้าพวกนายสองคนมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เออพวกเรากำลังดูหนังอยู่แล้ว มันไม่ เออ ไม่ต้องสนใจมันเลยตอนนี้เราต้องหนีก่อนที่ไอ้ไดโนเสาร์นั่นจะกลับมา โอ้โหกล้วย อุ้ยอันนี้คือ เออ Explorer นะฮะ คนที่มาสำรวจป่าใช่ไหม แล้วเขาก็มาเจอกับไดโนเสาร์ เคช้าง ระวังช้าง โอ้เกือบ ฮิปโปโอ้โหฮิปโปโปเทมัส โอ้โหจระเข้ โอ้ my god ชึบ เฮ้ย เฮ้ยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตามมาแล้ว โอ้ my god นั่นเกือบไปแล้วนะน่ะ ดูสิประตูวาร์ปมันอาจจะพาพวกเราไปที่แบบ เอ่อโลกจริงก็ได้ เข้าไปในประตูวาร์ปกันแล้วก็ออกจากเอ่อป่าบ้าๆนี่ โอเคสตีฟอู้ โอ้โหตอนนี้คือเรื่องราวแบบตอนนี้ม้วนฟิล์ม ชึบ อ๋อที่เราฉายหนังเอาแล้วคุณ อันนี้เพื่อน ฮึบไป ชึบชึบชึบ หนังนั่นมันบ้ามาก เอ่ออาจจะเป็นทั้งโรงหนังเลยก็ได้พวกเราต้องบอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ พวกนายฉันจะไม่ให้พวกนายไปไหนทั้งนั้น เขากำลังจะมาหาพวกเราแล้วรีบหนีกันดีกว่า โอ้ยโอ้ยผู้จัดการผู้จัดการผู้จัดการเขาเขาเป็นปีศาจเหรออันนี้อันนี้ อันนี้คืออะไร หนังอีกแล้วเหรอ เออไม่เป็นไรเมื่อกี้เราดูหนังนู้นจบ พวกนักพวกเขาอยู่นั่น จับเขาเลย พวกเขาคือคนที่ทำให้โรงหนังของเราโรงหนัง เขาทำลายโรงหนังเรานี่มันแย่แย่แล้วพวกเราจะทำอะไรดี กับ เอ่อกระโดดมาบนนี้เร็วนะ กระโดดกระโดดกระโดดเร็ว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  ชึบกระโดดไปแล้ว พวกเราอยู่ใต้น้ำ ฮะ พวกเราจะพวกเราหายใจใต้นี้ได้ยังไงเนี่ย เออจริงด้วยสตีฟสตีฟนี่ก็แค่หนังอะไรอะไรอะไรก็สามารถเป็นจริงได้ อ๋อจริงด้วย เออจริงด้วย สวัสดี พวกนายมาจากไหนเนี่ย และนายไม่ต้องการอากาศหายใจหรอ ไม่เป็นไรครับพวกเราโอเคดี อันนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ในหนังนะ ฉันแค่พยายาม ข้ามไอเออ อันนี้นะฮะเอซิด โอเคอันนี้เป็นน้ำน้ำเสียนะฮะ น้ำเสียน้ำเขียวฮึบ โอ้โห น่ากลัวอะไรเนี่ย เฮ้ยขยะแขยงอย่ามัดเลย ระวังปูด้วยนะปูปูปูใต้น้ำโอเคปูใต้น้ำ โอเคผ่านผ่านสาหร่ายนี้ไป กระโดดบน ปลาโลมาเพื่อไป เพื่อให้มันพาไป เอ่อที่ต่อไปได้ได้ อันนี้เหรออุ้ย อุ้ย อุ้ย แมงกะพรุนแมงกะพรุน ชื่อเบอร์ ฮึบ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 โอเค ฉันไม่เห็นเอ่อประตูวาร์ปอะไรเลยที่จะพาเราไปที่โลกแห่งความจริงได้ แต่ฉันเห็นประตูวาร์ปที่จะพาเราไปสู่หนังเรื่องต่อไปได้ เออ คุณจะมากับพวกเราไหม ไม่เป็นไร คุณไปได้เลย เดี๋ยวฉันหาทางออกของฉันเอง นี่ไง หนังต่อไป คือหนังอะไรนะ อียิปต์เหรอ อุ้ย เออ ผู้บุกรุก ผู้บุกรุก จัดการมันเลย ฉันคิดว่าพวกเราไม่น่ามาที่นี่เลย เออ ไม่น่ามาจริงแหละ เขาจะทำร้ายเราไหมเนี่ย โอ้ย มัมมี่เหรอ ฮะ What มัมมี่เนี่ยนะ ฮึบ โอเค สตีฟอยู่ด้านหน้า สตีฟ นั่น ปราสาทแห่งนี้เป็นที่ห้ามเข้านะ สวยแล้วพวกเราถูกจับแล้ว หาทาง หาทางข้าม เออ เดี๋ยวนะ โอเค หาทางข้ามอันนี้นะฮะ ให้เร็วที่สุด บ่อน้ำ เออ บ่อน้ำ คิดคำไม่ทันนะ ชึบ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  โอ้ my god นั่นอะไรนะ ขวานงั้นเหรอ ชึบ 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 โอเค เออ จับพวกมันเลย ทหารเหรอ พวกเขากำลังจะมาหาพวกเราแล้ว ดูสิ ประตูวาร์ป เข้าไปเลย ว้าว โอ้ ตอนนี้เรามาถึงหนังหลายเรื่องแล้วนะ โอ้โห ตอนนี้เราวาร์ปมาที่หนัง ต่อ ไปตรงนี้ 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 โอเค เฮ้ย พวก พวกเราจับนายได้แล้ว พวกนายสองคนไม่มีที่ไหนที่จะไปแล้ว ยอมแพ้ซะเถอะ นี่นาย เข้าไปในนี้เร็ว เฮ้ย เอาแล้วสตีฟอะ สตีฟยังอยู่ใช่ไหม เออ อันนี้โดนพื้นไม่ได้หรือว่าโดนเนื้อไม่ได้ น่าจะโดนเนื้อไม่ได้ เฮ้อ ฮึบ โอเค ไส้กรอก ชืบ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  ชึบอือหือ checkpoint เอ้ยเกือบเกือบเกือบเอ้ย ฮึบโอ้โหตอนนี้ เออ brown potato มันฝรั่งเพื่อนเขายังนั่งกินมันฝรั่งเออนี่มันทางออกนี่ สวัสดี เออ คลานคลานคลานผ่านอันนี้ไปเลยมันอาจจะมีทางออกก็ได้ อันนี้อะไร อันนี้เขาให้ฟรีหรือว่าต้องซื้อ ต้องซื้อ โอเคเราแต่เราไม่ได้คลานนะโอ้โหเขาเขาวงกต ทางนี้ป้าทางนี้ไหมทางนี้มีไหม ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางอันทางนี้ ปึ๊บไป โอ้ เดี๋ยว นี่มันหลังเคาน์เตอร์นี่ <laughs> เดี๋ยวนะโอ้ยโอ้ยน้ำ เอ่อ ประตูอันใหญ่นี่คือทางเดียวที่เราจะไปได้ แต่เสียดายที่ตู้เซฟอันนี้มันล็อกอยู่ มันมีคีย์การ์ดอยู่สักที่หนึ่งนายไปหามาให้หน่อย คีย์การ์ดนี่นี่นี่ คีย์การ์ดเพื่อนนี่คีย์การ์ด ชื้อไป เข้าไปแล้วนี่โอ้ เออ โอ้โห ยากอยู่นะ แต่ไม่ได้ยากมาก เราทำได้เราทำได้ เราทำได้โอเค ดูเงินพวกนี้สิ พวกเราอาจจะกลายเป็นเศรษฐีล้านเศรษฐีพันล้านก็ได้นะ นายอย่าเพิ่งมา มาเอาตอนนี้สิพวกเราไม่มีเวลาแล้วนะ เราปีนบันไดนี่มันอาจจะพาเราไปสู่ดาดฟ้า รีบๆปีนเข้าขึ้นไปเลยก่อนที่ manager ผู้จัดการจะมานะฮะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อุ้ยดาดฟ้า เออ อันนี้อันนี้อันนี้โอเคผ่าน เฮ้ย เฮ้ย สวยแล้วทำไงโอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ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  เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ยตื่น สตีฟ หนังจบแล้วนะ ฮะ นายนายนายนอนหลับไปทั้งเรื่องเลยนะ หนังมันสุดยอดมากๆเลยล่ะ เออ ฮ่าขอบคุณพระเจ้าที่ทั้งหมดมันก็แค่ความฝัน อะไรนะ เออเออไม่มีอะไรหรอก พวกเราออกจากโรงหนังแล้ว มันดีนะที่เราได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง ฉันมีไอเดียแล้ว อะไรเหรอเพื่อน เรามาแข่งกันไปที่สวนสาธารณะกันเถอะ ใครไปถึงคนสุดท้ายคือไข่เน่า โอ้สตีฟสตีฟวิ่งเร็วมากโอ้สตีฟเออสตีฟ โอ้ไม่นะอย่าบอกนะว่าเราจะกลายเป็นไข่เน่า ไม่นะ โอ้สตีฟไปเร็วมากเลยอะ yes ฉันชนะ โอ้นาย นายอะ ดูดูปุ่มพวกนี้สิ ตเออสวนสาธารณะนี้มีมีประตูวาร์ปตอนไหน โอเคปุ่มปุ่มอ่ามาแล้วเก็บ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  เย่ได้แล้วชนะแล้วนะฮะ ชื่ออันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ โอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ เออก็ ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ